ขบวนรถที่จะเข้าสู่สถานีชุมทางฉะเชิงเทราขอไปครับสถานีลาดกระบังในชานชาลาที่2เป็นขบวนรถชานเมืองวันที่379รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีชุมทางฉะเชิงเทราครับ